สัตว์นักล่าที่มีขนาดมหึมา ทั้งความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ และอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากมาย นี่คือคลังแสงของเจ้าของป่าที่แท้จริง ที่สามารถหาทางเข้าใกล้ได้แม้กระทั่งกับเหยื่อที่อันตรายที่สุด ยักษ์ใหญ่ผู้นี้ไม่มีความหวาดกลัวฝูงหมาป่าแม้แต่น้อย ไม่มีสิ่งใดที่จะกีดขวางทางเดินของมันได้ และแม้แต่ในแม่น้ำที่หนาวเย็น ก็ไม่ทำให้มันต้องถอยห่างจากเป้าหมาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสัตว์นักล่าที่น่าเกรงขามอีกชนิด พวกมันมีทั้งไหวพริบที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง พบกับชีวิตของหมีกริซลี่กันค่ะ หมีกริซลี่จัดเป็นชนิดย่อยของหมีสีน้ำตาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งคุณจะพบได้บนดินแดนของทวีปอเมริกาเหนือ ความยาวของลำตัวที่มากกว่า 2 เมตร และตัวผู้จะมีน้ำหนักมากกว่า 300 กิโลกรัม และในบางกรณีอาจมีน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัมได้เช่นกัน เช่นเดียวกับหมีสีน้ำตาลทุกตัว หมีกริซลี่ปรับตัวให้กินอาหารได้เกือบทุกชนิด ไม่มีกลิ่นใดที่จะหลุดพ้นประสาทรับกลิ่นไปได้ เพราะพวกมันเป็นเจ้าของหนึ่งในจมูกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ที่มีความว่องไวกว่าจมูกมนุษย์ถึง 100 เท่าตัว แม้แต่เหยื่อที่มองไม่เห็นก็ยังถูกดึงออกมาได้อย่างง่ายดาย ด้วยความแข็งแกร่งของกรงเล็บที่ทรงพลังถึง 10 เซนติเมตร ฟันที่แข็งแรงสามารถบดอาหารที่แข็งโดยไม่มีปัญหา และการผสมผสานระหว่างความฉลาด ช่วยให้พวกมันไม่อดอยาก แม้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด อย่างไรก็ตาม หมีก็ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในอันดับสัตว์ล่าเนื้อโดยเปล่าประโยชน์ เพราะของขวัญจากธรรมชาติยังไม่เพียงพอที่จะตอบสนองความหิวโหยของพวกมัน หมีกริซลี่รู้ดี เมื่อเพื่อนบ้านที่มีกีบเท้าให้กำเนิดสมาชิกใหม่ มันจะไม่พลาดโอกาสที่จะไล่ล่าอย่างแน่นอน แม้จะมีขนาดใหญ่และร่างกายที่มีน้ำหนักมากเกินไป แต่หมีสีน้ำตาลสามารถวิ่งด้วยความเร็วกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ซึ่งบ่อยครั้งที่เป้าหมายของมันมีความว่องไวยิ่งขึ้น แต่มันจะไม่ชะลอความเร็วลง ยิ่งเป็นเรื่องง่ายสำหรับมัน ไม่เพียงแต่จะวิ่งเป็นเส้นตรงเท่านั้น แต่ยังต้องวิ่งไปกับสิ่งกีดขวางด้วย สัตว์นักล่าที่หิวโหย สามารถเอาชนะสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดาย และเข้าสู่เส้นทางคดเคี้ยวได้โดยไม่มีปัญหา ช่วงเวลาแห่งความสับสนเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เป้าหมายล้มลง และด้วยน้ำหนักตัวของผู้ล่าทั้งหมด ก็ทำให้เหยื่อสงบลงในทันที การได้กลิ่นที่ยอดเยี่ยมจะบอกตำแหน่งที่จะหาซากสัตว์ได้อย่างแม่นยำ แม้แต่ในหมู่สัตว์ต่างๆก็ไม่ใช่ทุกตัวที่จะค้นหาซากสัตว์ดังกล่าวได้ง่ายๆและไม่ใช่สัตว์ทุกชนิดที่จะกินอาหารเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามหมีไม่ใช่ผู้ที่ชื่นชอบซากสัตว์เพียงอย่างเดียวและบ่อยครั้งที่กลิ่นนำมันไปสู่เหยื่อที่เหมาะสมที่สุด แม้ยักษ์ใหญ่ต้องการเหยื่อจากผู้ล่าเหล่านี้แต่หมาป่ายังไม่พร้อมที่จะละทิ้งการกินอาหารเช่นกันและพวกมันก็เป็นคู่แข่งด้านอาหารหลักของหมีตัวนี้ เนื่องจากความได้เปรียบของกองกำลังหมาป่าจะไม่ให้ศัตรูได้รับความสงบ อารมณ์ที่รุนแรงและความพยายามที่จะเอาชนะก็บังคับให้ฝูงสัตว์ทั้งหมดต้องจากไป หมีกริซลี่ตัวเดียวสามารถไล่กวางคาริบูทั้งฝูงให้หนีไปได้ กวางคาริบูนั้นมีความเร็วมากและในพื้นที่เปิดโล่งหมีก็ไม่มีโอกาสที่จะไล่ตามพวกมันได้ทัน อย่างไรก็ตามนายพรานก็มีแผนสำรองไว้แล้ว หลังจากหว่านความตื่นตระหนกในหมู่สัตว์มันก็ออกค้นหาลูกที่ซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูงโดยสัญชาตญาณมันสามารถหาพบทั้งสองตัวได้ในคราวเดียว เมื่อมันพยายามที่จะจับเป้าหมายพร้อมกันนักล่าจอมตะกละกลับไม่เหลืออะไร เพราะทารกแรกเกิดก็มีทักษะทุกอย่างที่จะวิ่งหนีมันได้เช่นกัน เพื่อเลี้ยงดูลูกๆแล้วแม่หมีต้องหาอาหารมากขึ้นและบางครั้งความหิวก็ผลักดันให้มันต้องทำสิ่งที่สิ้นหวังและหนึ่งในนั้นคือการโจมตีกวางคาริบูที่โตเต็มวัย ซึ่งกวางมีเขาขนาดใหญ่เป็นอาวุธที่สามารถทำให้เกิดบาดแผลสาหัสได้ หมีตัวนี้ใช้ร่างกายของมันปิดกั้นอาวุธหลักด้วยพละกำลังราวกับตัวผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อมันจะใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อล้มกวางให้ได้ ด้วยความพยายามจับตายของยักษ์ผู้นี้ก็ทำให้กวางหมดแรงอย่างรวดเร็ว หมีนักล่าใช้ทุกส่วนทั้งหมดในร่างกายของมันกดเข้าไปในคอของคู่ต่อสู้ ในที่สุดขากรรไกรที่ทรงพลังก็ค่อยๆยุติการต่อสู้ครั้งนี้ได้ ในช่วงเวลาที่หิวโหยกวางเอลยังถือเป็นเหยื่อให้กับหมีได้เช่นกัน แต่ขาที่ยาวช่วยมันไม่เพียงแต่ในการแข่งขันบนหิมะเท่านั้นยังทำให้มันเป็นนักวิ่งที่ดีด้วย กวางเอลเป็นนักว่ายน้ำที่มีความชำนาญมากมันสามารถว่ายน้ำได้หลายกิโลเมตรและแม้ว่าหมีจะว่ายน้ำได้ดีเช่นกันแต่การว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงไม่ใช่จุดเด่นของมันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่ากวางจะเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกาจก็ตาม แต่มันได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มาแล้ว ทำให้สูญเสียความว่องไวของมันไป ซึ่งหมีกริซลี่ที่รู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้มากพอ มันก็รีบพุ่งเข้าหาโดยไม่ลังเลทั้งนั้น มันได้กัดเข้าที่หลัง เพื่อพยายามทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตให้ได้ ด้วยความช่วยเหลือของน้ำหนักตัวแล้ว ก็สามารถจมเหยื่อในน้ำเย็นจัด หลังจากนั้นมันก็แค่พาเหยื่อขึ้นไปบนฝั่งก็เท่านั้น แม้แต่วัวกระทิงก็อยู่ในรายการอาหารของสัตว์ร้ายที่หิวโหยเช่นกัน สำหรับสัตว์ที่โตเต็มวัยที่มีน้ำหนักเป็น2 เท่าของนักล่าผู้นี้ แต่ไม่มีอะไรขัดขวางมันจากการล่าเด็กที่ยังเล็กได้ ภารกิจเดียวคือแยกแม่ออกจากลูกเท่านั้น สุดท้ายมันก็ทำได้สำเร็จ สัตว์นักล่ามีไหวพริบอย่างมาก พร้อมที่จะฉวยโอกาสจากทุกสถานการณ์ และการวางไข่ของปลาแซลมอน เปลี่ยนนักล่าที่น่ากลัว ให้กลายเป็นนักตกปลาที่ยอดเยี่ยม ที่มีความว่องไวจนน่าอิจฉา หมีแต่ละตัวต่างยืนหยัดเพื่อถ้วยรางวัลที่ปรารถนา และปลาที่ว่ายน้ำผ่านมาจะกระโดดเข้าปากอย่างง่ายดาย เพื่อฉลองงานเลี้ยงดังกล่าวหมีกริซลี่ต้องรอมาเกือบทั้งปี และหลายครั้งผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็ขโมยอาหารจากปากของผู้อื่นได้ง่ายๆ สำหรับหมีกริซลี่ที่โตเต็มวัยไม่มีศัตรูตามธรรมชาติอย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่เพื่อนบ้านทุกตัวที่เห็นมันแล้วจะรีบวิ่งหนี เมื่อสัตว์นักล่าบนภูเขาตัวนี้รับรู้ถึงอันตรายต่อลูกของมัน ก็ไม่มีความหวาดกลัวต่อหมีตัวใหญ่แม้แต่น้อย แต่แม่แมวก็ไม่น่าจะกัดผ่านผิวหนังที่หนาได้ ด้วยกรงเล็บที่แหลมคมสามารถใช้สำหรับเจาะจมูกของหมีได้เช่นกัน ดังนั้นหมีซึ่งไม่มีอะไรจะต่อสู้เพื่อที่นี่ จึงตัดสินใจถอยกลับไป ในปัจจุบัน ประชากรของหมีกริซลี่มีประมาณ 60,000 ตัว เนื่องจากการล่าสัตว์ ขอบเขตของพวกมันจึงลดลงอย่างมากในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา แต่ในหลายพื้นที่นั้น พวกมันยังคงรู้สึกผ่อนคลาย เพราะด้วยขนาดรูปร่างที่น่าประทับใจแล้ว คู่กับปฏิกิริยาตอบสนองที่พัฒนาถึงขีดสุด และความเฉลียวฉลาดสูง ทำให้พวกมันเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้